พอในขณะที่สนทนา ทั้งสองคราวปาตี โอ้ยหน่วยใครมาลูก ผมไม่รู้ สวัสดีครับพี่ทั้งสอง Hello Where you come from อะไรเรา Where you come from อะไรนะพี่ Can you speak English? Can you speak English? พี่พูดอะไรผมไม่เข้าใจเลย You cannot speak English Mr. Teng you know? Yes. You speak Thai ไม่เข้าใจครับ Mr. Teng you know? Yes ma'am. ใช่ไรไรอยู่หนออยู่หนอ กูเพราะว่าเด้อป่าจ้าพอป่าจ้าแม่ตอนนี้ป่าจ้าอันกูไม่ได้เรียนจริง กูยอมรับว่ากูเป็นคนที่พลาดโอกาส ไม่มีโอกาสได้ศึกษาคนที่ได้ศึกษากูตื้อว่าดีแต่ตอนนี้กูไม่ใช่กูโกรธมึงแต่กูเครียดว่าน้อยใจตัวเอง ไม่มีโอกาสได้เรียน ให้ไรฮัลโหลหวัดดีตัวไปแล้ว สวัสดีตัวไป ตามเลยนี่ ตาควายบับคลอ หน้าต่างวินโด ลูกม่วงแมงโก พอโลกโพ แม่โลกปลายโพ ถ้าตัวมึงเองหลานโพ อย่าเมียโพ ถ้าโลกมึงลิ้นโพ เฮ้ยผมเต่าอันนี่นะกันแล้ว ที่เรื่องเยลโล ลูกม่วงแมงโค รถกุดคูแมคโคร โอ้ ฮันอังกฤษ yes ได้เป็นควร ถ้าสมมติว่า สวัสดีปีใหม่ Happy New Year สงกรานต์ Water ตูมตูม อะไร water water น้ำแล้ว ตูมตูมนู่นชาติน้ำแล้วแล้ว โอ้ย ถ้าจักปลามังสะพัดซ้ำ อะไรมังมังอันปลาสะพัดซ้ำคืออาการเก่งจุดกีด จักปลานี่อ๋อคุณนึกว่าปลาจัก ถ้าสมมติว่า ทองควาจะคาย ยิ้มชะไม ตาหาย ส้มใส่แกงลูกนาวควายโอ้ ได้เป็นตามมาเลย โอ้พี่คุยภาษาอังกฤษเก่ง Yes I speak English very good อ่ะ พี่พูดภาษาไทยได้ไหม No I speak English ได้จริงเดียว พี่พูดไทยไม่ได้จริงๆเหรอคว้าป้าไปดิ ร่างหมดแล้วเดือด โอ้ I speak English ได้จริงเดียวมิสเตอร์เต็ง you know โด พระโด ตามเลย ถ้าสมมติว่าเด็กหญิงเกิน เด็กหญิงเกิน ฟุตบอลโลก football of the world กลับรถยีเติร์น กลับรถยูเทิร์น กลับบ้านลบเริน ทำไมรถเดิน โอ้เล่นวันนั้นเด็กไปอ่านจบมึงนอนอ่านจบกี่การเดิน โอ้ ได้เป้ได้เป็นภาษาอังกฤษโอ้ถ้าสมมติว่า ครู teacher น้ำ water เสือ tiger มาพอเริ่มบาเมีย มาเจอ อะไรก็มาเจอ ถ้าคนใจวิ่ง man running มาวิ่ง dog running โลกหัววิ่งแม่ดิติ้ง จะดิติ้งเปลือแล้วหัววิ่งเราก็ไม่อยากดิติ้ง ถ้าหัววิ่งในท้อง The man is dating in the big นา โอ้ ถ้าสมมติว่าผู้ชาย man ปัดลมแควน มือ hand สัตว์เลื้อยคลาน land โอ้เก่งจังเลยพี่ไอ้เนี่ยบ่าวนูยอเลยฮะ สัตว์เลื้อยคลาน land ให้อาหารเด็กกูชอบอาหารเด็กตกลัก ตกลักเรือเวลาแข็งเวลักตุกทีไปนึก ตกหลังตีบัวป้ามาไปลักลูก ให้คำว่าตกลักคือตกลักอนามัย อันนี้กูลักพอนามัยไปเล้าไปได้ลังโรงเรียนลูก เคยแลกแล้ว Hello where you come from? I come from the Ayutthaya town. Can you speak English? I speak English little. You stay here? Huh?
You stay here. ถอยไปเลยไม่ต้องงั้นแหละพี่เลี้ยง ชกเดินหน้าไปตัก You stay here. อะไรของ You stay here. โอ้แรงกายเตงดู ได้กูที่อันเหยียดผม เรือก้อนบปอบแก็บโยนมาให้กู เอาภาษาไทยเนี่ยดู มันพูดไทยได้นี่แต่จาดูบาทนี่ผมรู้แล้วครับ พี่ชื่ออะไรนะครับ มิสเตอร์หนูนุ้ย มิสเตอร์และทำไมตัวเล็ก สเตอร์หน้ากับ ถ้าว่าสเตอร์ลังมันใหญ่กว่านี้ อย่ามัวดัก ชื่อหนูนุ้ยเหรอ Yes อายุเท่าไหร่เหรอพี่60ครับ60พอดีเลยครับไม่ครับถ้าคนกันเองยังลดเลยครับ โอ้คนกันเองยังลดเลย อาชีพทำอะไรเหรอครับพี่อาชีพตายแล้วครับ เหลือแต่งานเชือน ก็ถ้าว่าอ่านติดตามมานานเลยขอทำนาครับ เป็นไงบ้างผลผลิตการทำนาเป็นรวงครับ ไม่ผมถามว่าได้มากหรือได้น้อยอ๋อได้ไม่มากครับ ที่บ้านพี่มีนาใช่ไหมตอนนี้มกราแล้วครับ ไม่คือผมถามว่าบ้านพี่นี่มีนาหรือเปล่าก็มกราแล้ว ให้ไรอ่ะนุ่ยแต่ผมเดือนพร้อมกันบ้านกูกับบ้านมันนึก ตามกูว่าบ้านกูมีนาผมตันว่าพ้นตั้งนานแล้ว ไม่ผมถามว่ามีนาทำหรือเปล่าอ๋อยังครับขอโทษครับขอโทษ ขอโทษครับมั่วในเจงอังกฤษมั่งไต้มั่งออกเล่าพ้นกู บ้านพี่ทำนาครับ ผลผลิตการทำนาได้ไม่มากครับ ปีที่แล้วน้ำท่วมแล้วข้าวสวรรคตหมด ไอ้คำว่าสวรรคตนั้นก็ไว้ใจกับเจ้ากับนาย แล้วข้าวมึงเจ้า แล้วกูดำเนี้ยวลงกูได้สักคุ้มหนึ่งอะ บ้านกูกินเจ้าอะไร ผมนักเลยไอ้หนุ่ยกว่าบ้าน นักแล้วกูไม่ใช่หนุนลัก หนุนนั้นผมใหญ่ห่อจริง สวรรคต จริงไอ้หนุ่ยก็วันก่อนใกล้ ใกล้เลยก็ใกล้ปลาอยู่ในลาด ปันพลือก็เชื่อพระวงศ์เสด็จอย่าแรงดาบัดจี้คน พี่ลองเล่าให้ผมฟังสิครับ งาเลย บัตรจีคน ผมให้20 บาท ฮะ เดี๋ยวผมเล่าพูดภาษาใต้ก็ได้ผมไม่เชื่อง ภาษาไทยครับไม่เคยจับเลยอ่อยนี่แหละ ลาวที่คือปันเด วันก่อนกูไปใกล้ปลาอยู่ในลาด ทีนี้เจือพระวงศ์เสด็จพอเจอพระวงศ์เสด็จก็มาตึงตามกูและกูใกล้ปลาจอน เผื่อนก็แรงราชาจับเป็นกูกันไม่แรงโล มาจึงปลาช่อนนี้กิโลละเท่าไหร่ กูว่าขอเดชะอาญามิพ้นข้าว ไอ้ที่สวรรคตแล้วกิโลกรัมละ30ไอ้ที่ยังไม่สวรรคต ยังเสด็จไปเสด็จมาอยู่ในพุ่นนั้น กิโลกรัมละ60ตัวนั้นง่ายทองอยู่ตวงเด้ กัดเจเน่กัด ตามเลย อ้าวตัวนี้เป็นไงถึงว่ายน้ำหงายท้อง ขวดทรงพระประชวร แกตามกลัวทำไมประชวรละกลัวเสวยเบ็ดเข้าไป ปี้อะไรแบบ เสวยเบ็ดทงอ่ะ แกเบ็ดยังไงคือบอกว่ากูเอาเป็นเหล็กเหล็กแล้วมันปลายเลี่ยมแล้วเป็นเงี้ยง ทีนี้เราเกี่ยวพระราชเดือนพอ พี่อะไรไปลงเอาทรงพระกุดมาทีอ่ะ รถเตะควักอยู่ด้านนอกกับไม้เล็กทะเบียน5 กไก่ 2044ให้เมารถด้วยเพราะหมดเวลารับควักรถแล้ว รถตีควักอยู่ด้านนอกกับ5 กไก่2044ให้เมารถด้วย เพราะหมดเวลารับควักรถแล้ว ของมึงอ่ะ ไปแล้วเพื่อเจ้าของอ่ะไหม แล้วรถมึงไหมไม่โอ้ เพื่อไม่เจ้าของกูได้นี่ พี่ชื่ออะไรนะครับนู่นหน่วยครับ คนโน้นเทงครับชื่อเทงครับ พี่เทงอาชีพก็ได้ อาชีพผมก็ทำหน้าทำไรมันนู่นหน่วยแหละ อ๋อเหรอครับแล้วน้องชื่ออะไรผมชื่อเทพนรัตน์อ๋อ ให้ถึงน้องมาแต่ไหนอะครับ ผมเดินทางมาจากบ้านผมแต่พ่อแม่ไม่มีหรอกครับ ให้มานี่มาใจ หางานทำตึก มาครับเรานึกว่ามาช่วยเรากันแล้วมันก็แบกจนอยู่หลังตืบ มาหางานทำครับ ปันนี้แหละน้องตายางานทำไปบ้านปี นี้เจอเถงเป็นคนชนบทก็จริงแต่ความเอื้ออาตอนมีทุ่ง พี่จะชวนน้องไปบ้านปีกินข้าวก่อนกินข้าวเกมแล้วเราก็ไปทำงานปีไปกันวักนี้หน้าแรงไม่เตะทำไร พี่ชื่อเทงครับ ตกลงถ้าพี่ไม่รังเกียจผมจะไปพร้อมกับพี่ ให้หน่วยไปน้องนี่ไปบ้านกูกันต่อเดี๋ยวใจ นะกูไปเอางัวไปลำคน น้องไปบ้านไอ้เตงอย่าเชื่อมแรง ทำไมพี่นี่กอบใจได้ เท่งนี่เหรอ ขี้เนียนี่ตายโอ้ ขี้เหนียวเหรอพี่ อุบาท กบไม่ใจได้เวลายาทูบมันยังเราทูบได้น้องกินได้ เวลากล้องเรายังเราแม่มันทูบ อุบาทไหมน้องกินได้อ๋อเลยครับ ทำได้รู้จะมั่งว่าใครอุบาทกันแน่ พอตัดสินใจเราจะไป ปีหน้าเปิดเสียงดวง เมื่อตัดสินใจเราจะไปเพื่อเสียงดวง จะไม่หวังในชีวิต ตอนนี้คิดมุ่งมา แต่ไม่ยอมบอกความจริงว่าเรานี้เป็นควาใจจะตั้งนิยาย และยกนิยาย พอนำมามอบให้แควน จะตั้งนิยายและยกนิยาย และนำมาบอกให้แควน ที่นี่คือนครโพประสานครับ ที่นครโพประสานก็มีองค์ราชาเทพประสิทธิ์ พร้อมด้วยพระนางเจ้าจิตติมา เป็นผู้บริหารบ้านเมืองแห่งนี้ พระองค์ทั้งสองมีพระธิดาผู้หนึ่งซึ่งมีพระนามว่าฟ้าหญิงศรีสุดา เช้าวันนี้พระองค์รับสั่งให้ฟ้าหญิงศรีสุดาเข้ามาเฝ้าทรงนี้ พร้อมด้วยนายพูนผู้ติดตาม พระองค์จะมีพระกระแสรับสั่งอะไรต่อไปท่านผู้ชมติดตามมาสิครับ เมื่อโลกหมุนวนคนหมุนไวน้องหนุ่ยหน้าไปตามโลก สุดแต่โจกบุปาด หรือแล้วแต่วาสนา ของราชาเทพประจิตกับพระนางจิตติมา มาเกิดปัญหาเรื่องบุตรี แม่ศรีสุดา เพราะผู้ชายมาติดต่อก็ลูกรักอยากยึดลักกับความเท ทุกคนมีเสน่ห์ ราชสารมากมายมาจากไล่ปาราแต่ธิดามิชอบพอ ต่อผู้ชายเพราะการปลูกเรือนต้องพอใจ หน่วยหน้าในคนที่รัก เพราะการปลูกเรือต้องพอใจในคนที่รัก เหตุตามลักคู่ชีวิต ดังที่จิตเรามันมา จึงรับสั่งตีดาหน่วยนาให้ป่าคาย มากว้าวไกลในตอนนี้ เพราะพอยังมีความ เสรุดาลูกพ่อ ก็นับตั้งแต่เธอโตเป็นสาวขึ้นมาเนี่ยนะ พอรู้สึกว่ามีความแปลกใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ว่าด้วยเหตุผลอะไรที่คว้าชายจากหัวเมืองต่างๆก็พากันแย่งส่งจดหมายหรือราชสาร เพื่อที่จะ สู่ขอตัวเธอไปเป็นเจ้าสาวของเขา ทั้งที่ลูกของพ่อก็มีหน้าตาไม่แตกต่างไปจากคว้าหญิงจากเมืองต่างๆ
ลูกก็แปลกพระทัยเช่นกันเพคะเสด็จพ่อ
แต่นั้นมันไม่ใช่เป็นปัญหาที่เราจะต้องน่าหนักใจ ปัญหาที่เราหนักใจก็คือต่อไปในอนาคต ถ้าหากว่าคว้าชายเหล่านั้นเขามีความชอบพอใจพระทัยต่อเธอ ก็อาจจะเกิดการแย่งชิงตัวเธอขึ้นมา ในเมื่อเกิดการแย่งชิงก็ย่อมที่จะต้องเกิดสงคราม